Through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม TOPTV CH นะครับผม อะไรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำช่องนะครับผมช่วยมาติดตาม น้องของเขาด้วยนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับนะแล้วก็รู้จักกันนะครับผมก็ สมาชิกครับผม2คนนะครับช่วยมาติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมก็ ช่องนี้อาจจะดีส่วนหนึ่งนะครับผมนะก็คือ น้องเขาก็แนะนำแอปอะไรต่างๆ แนะนำเซิร์ฟนะครับผม ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมเขาเพิ่งทำนะครับนะ อะไรนะผมก็อย่าลืมมากดไลค์และกด Subscribe น้องเขาด้วยนะครับผมนะก็กด Subscribe ช่องผมด้วย แล้วผมอาจจะรีบๆนิดนึงนะครับนะผมจะไปตากผ้านะครับนะ เอาละนะผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมมาติดตามน้องเขาด้วยล่ะนะครับผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะผมนะก็สวัสดีครับ
Through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again.